บ้านสมุนไพรสวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสมุนไพรมีสาระดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นช่วยลดน้ำหนัก 7 วันได้ถึง 5 กิโล คุมหิว และลดความโหยแป้ง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกับการสลายพุง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ช่วยเรื่องการสลายพุงคือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่คงคุณค่าของสารอาหารในมะพร้าวได้มากที่สุด โดยน้ำมันมะพร้าวจะมีกรดไขมันอิ่มตัว ขนาดโมเลกุลปานกลาง ซึ่งไม่ค่อยพบในอาหารชนิดอื่นๆ โดยสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีโมเลกุลขนาดไม่ใหญ่มาก สามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลชนิดดี ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี จึงเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักสลายพุง วิธีการดื่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพื่อลดความอ้วน ควรดื่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไม่เกินครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะต่อมื้อ อาหาร ตามด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่น 1 แก้ว สามารถทานได้ 3 มื้อ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่มีผลข้างเคียง นอกจากจะขับถ่ายมากเกินไป ควรกินก่อนมื้ออาหารประมาณ 30-60 นาที เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีคุณสมบัติช่วยลดความอยากอาหารได้ดี กระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ สร้างความร้อนได้เร็ว จึงไม่มีการสะสมในร่างกาย และเพื่อขับของเสียออกจากร่างกาย เมื่อกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไป แล้วไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงจะรู้สึกอยากขับถ่าย ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด สรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสำหรับลดน้ำหนักความอ้วน คือช่วยชดเชยพลังงาน เปลี่ยนพลังงานสำหรับร่างกายได้เร็ว ไม่สะสมในร่างกาย ขจัดของเสียออกจากร่างกาย กระตุ้นต่อมไทรอยด์ ในส่วนของการเผาผลาญพลังงาน กระตุ้นฮอร์โมนในร่างกาย เผาผลาญพลังงานเก่าออกมาใช้ ช่วยอิ่มท้อง อิ่มนาน กระตุ้นระบบการเผาผลาญอาหารได้อย่างดียิ่ง ยังไงยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ